เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครยังไม่ได้เต้นเต้นได้เต็มที่ไหนใครยัง
ของคุณไปด้วยอยากไปเลยแต่ว่า
ไม่ได้เรา พวกเรานะครับตอนนี้นะอากาศร้อนแต่พวกเรายังสู้นะครับ
นะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต่อกันด้วยกายจีจีค่ะ
ของเรานะครับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่มีที่ไหนมีแต่ไทย
บอกเลยว่าจะเป็นการต้อนรับทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะคะเมืองพัทยาหรือว่า
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมนะฮะ
ก็เซ็นทรัลพัทยาไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ จัดงานยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ วันนี้จัดมาหลายอาทิตย์แล้วด้วยนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีนะครับที่เรามาร่วมกันนะครับ เฉลิมฉลองนะครับที่วันสงกรานต์เนี่ยนะครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับ แล้วก็ทางเซ็นทรัลเองแล้วก็พยายามจะส่งเสริมนะให้กิจกรรมวันนี้นะครับ ให้มีความคึกคักอย่างยิ่งนะครับ ทางภาคเอกชนที่ได้จัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ ต้อนรับนะครับหลายๆท่านรองผู้ว่าการททท.นะครับ ทางท่านนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาขอให้ทุกคนสนุกปลอดภัยนะครับเล่นน้ำอย่างสร้างสรรค์นะครับ มีความ
There's a speech from
ต้องขอขอบคุณนะคะคุณปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาค่ะ เราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน นะคะเดือน2024 My Worship
Three, two, one, make some noise!
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
This is a happy new year for the soy. ยกกำลังสั่น Make some noise!
กิจกรรมดีๆวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณและก็นะคะกิจกรรมดีๆวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยกับเครื่องดื่มไมล์และสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวผู้ใหญ่ทั้งหมดนะทุกท่านมาถ่ายรูปกับเราก่อนนะฮะก่อนนะฮะสองช็อตนะครับทุกท่านถือปืนฉีดน้ำนะฮะ ถ่ายรูปกับเราหนึ่งช็อตนะครับและอีกช็อตนึงจะเป็นถ่ายเซลฟี่กับชาวพัทยารวมถึงชาวต่างชาตินะฮะที่อยู่กับเราตรงนี้นะครับ โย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 
รูปที่สองทุกคนถือกระป๋องไม้ขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ
Beautiful one. อีกรูปหนึ่งนะเดี๋ยวเซลฟี่กับพวกเรานะครับ เซลฟี่
ค่ะนะคะที่วันนี้
ใช่ครับ
ให้เกียรติขึ้นมานะคะ
สวยงามมาก Happy you are.
ใครยังไหวชูมือขึ้นมาดูสูงๆแด่วัยรุ่นใช้ชีวิตทุกท่าน ปรบมือพร้อมกัน มา สิ่งที่แพงที่สุด ดีที่สุด นักสู้ชีวิตทุกท่าน เฮ้ย สองเด้อ ดิ้นรน เกิดบนถนนอิจฉาคนร่ำรวย เทนนิสทีมชาติซุปเปอร์คาร์โคตรสวย ไอ้ฉันโคตรสวย เกิดมาจน คือบ้านคนอื่นใหญ่โตมโหฬารบ้านใหญ่ไม่มีใคร ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น มันยังเต้นตุ๊บตับ นี่แหละความหวัง บางทีเรื่องบนยาก กูไม่เคยโทษพ่อแม่ แม้ยังแย่กูไม่เคยโทษฟ้าดิน ถึงกูเป็นไก่พยายามใช้นกบิน พูดโผผินทั้งที่กูบินไม่ได้ ลองจับหัวใจ ยังไม่หยุด ใครแดกอะไรในมือ เธอมาทำแบบนี้ได้ยังไง มาทำให้คิดเป็นทำร้ายให้ลงคอ ทำให้ฉันเป็นเหมือนคนสงสัย มาคุยกับฉันอยู่ทุกวัน มาให้ความหวังฉันทำไม ใช่สิ ก็เธอน่ะสวยและเธอก็เซ็กซี่ เธอชอบคนรวยรวยก็เราประมาณนี้ ประโยคและเธอก็ทิ้งทองที่ไหนดีถ้าเธอชอบฉันไม่เป็นฉัน ก็ไม่ได้ เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน ไม่เคยเป็นมาก่อน หัวร้อนเป็นอย่างไร โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง ไม่รู้จริงๆ อยู่นิ่งๆ ไม่ได้